Back down, 'cause I'm coming for you.
ราคาเหลือเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผมพร้อมโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษเลย สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์สองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม อยู่กันในช่วงรถเด่นเพชรคาร์เซ็นเตอร์ สำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเอาใจคุณแม่บ้านที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ไว้จ่ายตลาดไว้เดินทางไปรับคนในครอบครัวเล็กๆ มินิมินิน่ารักน่ารัก แต่ขอโทษทีนะผมคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะ ขึ้นเขาลงห้วยได้อย่างสบายนะครับผม บอกเลยว่ารถวันนี้เนี่ยถูกใจคุณแม่บ้านอย่างแน่นอนนะผม เพราะว่าวันนี้ผมนำเจ้านี่เลย Suzuki Celerio หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบห้า คันนี้บอกเลยว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะผม จะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมคลิปกันได้เลยครับ และนี่คือเจ้า Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ GLX ปี สองพันสิบห้า บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงอะไรจริงนะผม ราคานี่สุดแสนจะพิเศษเลย คันนี้เราเปิดขายกันเบาๆสบายกระเป๋านะผม คันนี้ราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผมบอกเลยว่าเป็นรถ อีโคคาร์ปีใหม่ๆที่ราคาจิบๆสบายกระเป๋านะผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะผมตามมาเลยฮะสำหรับเจ้า Suzuki Celerio คันนี้นะผมก็เป็นรถเก๋งนะผม อีโคคาร์นะผมแบบแฮชแบ็กห้าประตูสวยๆเลยนะผมตัวนี้ก็เป็นสีดำเดิมจากโรงงานเลยนะผมสีก็สวยๆฉ่ำๆเลยนะผมริ้วรอยนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่มีเลยนะผมสีเดิมเต็มบางมากนะครับคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi reflector นะผม กระจายแสงสว่างได้อย่างชัดเจนนะผมคันนี้นะโคมไฟหน้าที่บอกเลยว่าใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะผมตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมสองชั้นนะนี่ฮะมีโลโก้ Suzuki เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปนะผมตัวนี้นะสวยๆเลยนะฮะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะผมคันนี้นะก็ช่วยให้เราเดินทางได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะเวลาที่เราเจอหมอกเจอควันอะไรต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็รูปทรงดีไซน์ทำมาได้อย่างลงตัวนะผมเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถขนาดไซส์เล็กๆนะผมไว้ใช้งานในคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับด้านข้างตัวรถคันนี้นะบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะกระทัดรัดคือเน้นใช้งานนะผมในเมืองเป็นหลักเลยนะผมคันนี้ก็จะดีไซน์นะครับรูปร่างก็เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะผมก็จะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้งานในเมืองไปตามห้างอะไรก็จะหาที่จอดง่ายๆนะผมคันนี้นะก็ดีไซน์มาได้อย่างลงตัวนะเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลักเลยนะผมตัวนี้ก็ด้านข้างนะตัวนี้เราก็ได้เปลี่ยนล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะผมคันนี้เราก็เปลี่ยนแม็กใหม่ไปเลยนะผมแม็กใหม่ยางใหม่นะตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบห้านะครับผมลายเวลนะแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะผมมาพร้อมกับยางปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ใช้ไปยาวๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะผมติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแบบ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคันนี้นะ มาพร้อมกับกันศาสตร์เลย ก็สวยๆเลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันว่าสีจะเดิมเต็มขนาดไหนเดี๋ยวตามมาได้เลยนะครับผม สีรถคันนี้ก็เดิมๆนะครับผมสวยๆนะเต็มๆเลยนะผมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะผมแกะมานี่ให้ดูเลยว่าเม็ดอาร์คคมชัดนะผมน็อตแก้มข้างน็อตประตูนะเดิมๆสวยๆเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมนี่ฮะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะเราแกะให้ดูเลยนะผมนี่ฮะดูเม็ดอาร์คดูรอยอาร์คเดิมรอยเชื่อมเดิมจากโรงงานนะรับประกันเลยว่ารถร้านเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรถสวยๆแบบนี้มีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายรถนะครับต้องบอกไว้เลยว่าให้อารมณ์ที่สวยงามโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะผมด้านหลังต้องบอกเลยว่าเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมมีสปอยเลอร์หลังนะครับผมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมกับไฟท้ายนะแบบ แอล อี ดี นะไฟเบรกไฟถอยไฟท้ายอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะผมคันนี้ก็มาพร้อมกับโลโก้ Suzuki นะครับผมตัวนี้นะ Celerio ครบเลยนะครับผมตัวนี้เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูสามารถเปิดท้ายได้นะครับผมคันนี้นะเปิดท้ายมาก็จะมีช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถที่กว้างขวางนะครับผมเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่สายใช้งานนะซื้อคงซื้อของเนี่ยแม่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าเลยนะผมตัวนี้ก็สวยๆเลยด้านหลังก็น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับผมท้ายเดิมไม่มีโดนอย่างแน่นอนนะผมบอกเลยว่ารถร้านเราเนี่ยคัดคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราดูด้านในรถกันต่อเลยนะครับผมคันนี้ด้านในต้องบอกว่าเอี่ยมสะอาดมากๆนะผมภายในก็กว้างขวางนะเป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กแต่ว่าภายในเนี่ยกว้างขวางนั่งได้อย่างสบายนะผมแล้วก็ไปได้หลายคนมากๆนะผมออปชันที่ให้มานี่บอกเลยว่าไม่น่าเกลียดเลยนะผมออปชันที่ให้มานี่ถือว่าเต็มๆเลยนะผมเริ่มจากเบาะก่อนตัวนี้เป็นเบาะผ้านะผมเบาะผ้านะมีลายสีดำนะครับผมตัวนี้สลับกันไปนะด้านท้ายรถต้องบอกเลยว่าเบาะนี่กว้างขวางมากแล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับผมเข้าออกได้อย่างสบายเลยฟองน้ำยังหนาๆนุ่มๆอยู่เลยนะผมบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะฮะตัวนี้ระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะผมตัวนี้ปรับพับกระจกไฟฟ้าเลยนะครับผมด้านหน้าห้องผู้โดยสารต้องบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับผมทั้งคนขับคนซ้อนนี่นั่งได้อย่างสบายเลยคอนโซลที่ทำมาให้นะผมบอกเลยว่าวิสัยทัศน์ในการขับขี่เนี่ยมองได้อย่างสบายเลยนะผมแล้วขี่ได้อย่างสบายเลยนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับ airbag ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะเสริมความปลอดภัยให้ลูกค้าตลอดการเดินทาง ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นแบบวิทยุ CD MP3 นะผมมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับผมตัวนี้แอร์จะเป็นแบบ manual นะครับผมปรับอุณหภูมิที่มือนะปรับความแรงน้ำยาแอร์แบบใช้มือปรับนะครับผม เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผมสวยๆเลยนะฮะตัวนี้ก็ให้อัตราการทดเกียร์ที่ดีลื่นไหล smooth นะผมทำให้รถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเข็มปนดิจิตอลนะครับผมนะสวยๆเลยเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะผมไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะผมโดยรวมออปชันที่ให้มาต้องบอกเลยว่าครบครันแล้วก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถแนวอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะผมแบบเบนซินนะขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซีนะผมสามสูบ สิบสอง วาล์ว หกสิบแปด แรงม้าบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลย หลายๆคนสงสัยนะว่าเฮ้ยเครื่องยนต์มันเล็กขนาดนี้มันจะเดินทางไปไกลๆได้เหรอความร้อนจะขึ้นไหมจะขึ้นเขาลงเขาได้หรือเปล่านะผมคันนี้เราพิสูจน์มาแล้วนะผมว่าขึ้นเขาลงเขาได้อย่างชิวๆสบายๆนะผมอัตราเร่งดีนะผม สามารถไปติดตามชมคลิปที่เรานำรถ Celerio เนี่ยไปทดสอบกันได้นะผมในช่อง YouTube ของเรานะผมรับรองว่าขึ้นเขาได้อย่างสบายนะผมเดินทางไกลใช้งานจริงได้อย่างนิ่มๆสบายๆนะผมสำหรับคันนี้นะห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าก็เดิมๆนะครับผมตัวนี้ก็ ฝากระโปรงเดิมนะผมน็อตฝากระโปรงก็แทบไม่ขยับเลยน็อตแก้มเดิมซ้ายขวาสวยๆเลยนะผมตัวนี้นะรอยอาร์คคอจิ้งหรีดเดิมนะสวยๆเลยนะผมคานหน้าเดิมสติ๊กเกอร์แผ่นเพจจากโรงงานมีอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้รอยแต้มรอยมาร์กจากโรงงานมีอยู่ครบนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อขณะเบรกให้ด้วยนะครับผมเสริมความปลอดภัยคุณลูกค้าตลอดการเดินทางนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Eco Car เล็กๆไว้ใช้งานนะตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้กันเลยครับ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะบอกมาแล้วว่าราคาคันนี้เราขายกันพิเศษเลยนะผมหน้าร้านขายกันอยู่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน วันนี้จัดโปรโมชั่นคุณลูกค้าที่ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้นะผมราคาเหลือเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผมพร้อมโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษเลยคันนี้จัดไปเลย ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับผมส่งสบายๆเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะผมสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานที่ราคาเบาๆส่งแบบจิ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 บคันนี้ตอบโจทย์เลยนะผมราคาสบายกระเป๋านะพร้อมโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษเลยนะผมสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการหารถไว้ใช้งานคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมนะแถมการรับประกันนะผมเรามีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายให้อีก สามหมื่น กิโลเมตร หรือ หนึ่ง ปีเต็มนะครับผมจัดให้เลยนะครับผมสำหรับการรับประกัน warranty ของเรานะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับผมโอเคนะผมสำหรับคุณลูกค้าถ้าอยากซื้อรถคันนี้อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะครับผมดูคลิปนี้ดูรถคันนี้แล้วถูกใจนะครับผมอยากจะจัดสัญญาโทรหาได้เลยนะผมเรามีเจ้าที่ไปจัดสัญญาถึงที่บ้านเตรียมเอกสารไว้ก็พอนะผมไม่ต้องมาด้วยตัวเองนะผมวันรับรถเรามีบริการนำรถขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนี่คือการบริการของเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับผมโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะผมจะได้นำรถสวยๆแบบนี้มาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้ซื้อรถกันแบบจุใจนะผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ
For you. I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick.